ปีนั้นอุ่นเมืองพงเป็นก้นขับวะนะ
หน้าบัดเดียววันนี้วันนี้ใจก็ใหญ่ขาเต่าเตียวมาและแผ่วลอดจับจอดยังเศร้านี่เดินลักแก้วแกงน้อยมอนยอดกับมี
ปูจานนำยางเป็นก้นเป่าปีวะ
ที่ไฟสังก็ยังเบามีมาของ
เชื่อพี่อ่ะ
ปินเตสัทธาเลยมาก่อสร้างวงไว้ยอดหนุ่มใจกองปองปินกันจุกันไหลหานโดยพุงจุ่มก่อเซล เกาะเนียวไหลลอดซ้ำถึงอันใจล้าวเกี่ยวตัวน้อยมอนยอดไตตาม
เออใจครับ
ตอกอก เซยเซย อ่ะแคมเตะแคมเตะ
บอกเขาบอกกูเสียวมาเสียวนี้ได้ความขอบใจชื่อดู
แคมเตะพี่น้องน้องหลาย
มันนั่นเดียวมาเตี้ยวเนี่ยห้องไม้มั่วละไม่ไผ่อ่ะ
หน้าบัดเดียววันนี้สติติดตามกันนี่มัน
ไอ้เหลา เปิ้นขับว่าหังมาเฮ้ยกาวีมัน
ใ
ของไหล
ได้
จ
อยู่เมืองพุงกวางไหลอยู่สั่งตั้งนั้น
อ้าวพอเลี้ยงใจเหลาเฮาวะเนี่ย
ที่อันเมือง
ฮัลโหล
เอออีกก็รออ่ะโทษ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 
พุงกวางลุกนั้น เป็นอันดุกลัดแก้วและตัวโปสั่งไหลและปีเอ้ยวัน
เออ
มันของมีเงินคำวัตถุปาทานตุนตัวใจกองจิตจักไหลเชิญปังและมาหลอดจึงมาจับจอดยังเศร้านี่นานอุ่นเกี่ยวจ้างลองจึงจักไหลเตียวลอดเพียวมาจิตอีย้ายขาขึ้นเนื้อกาโดดใหญ่จึงอันใจเล้าเกี่ยวลอกไม่มอนยอดกับตาม
ตอกอกเซยเซย
นี่นี่ก็นี่วันนี้จังกับการนี่เลย
พอเลี้ยงใจเจ็ดปะกุกกันนี่
วันนั้น นี่อ๋อประชานุปะกุกเนาะประชานุปะกุกอันนี้ เออประชานุปะกุก
หน้าบัดเดียววันนี้ที่น่าใจลาวแก้วก็ยังสั่งเสลุยเมฆงามและปะทากออกจากหันเสแล้วเลยเบาเวนเวไล
เอออ่ะ เออ
จึงมาตัวเอาใจใจเต่าเมืองพุง ก็มาปิ้น
ตอกอก เซยอ่ะมวนได้มวนได้
แต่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 ประชานุปะกุกก็ตั้งกุกก่อนแล้วเจอแล้วหน้าพี่ปื้มนี่ ได้หลายเลยนะมันละพวกไอ้นี่เนี่ยบอกบอกครึ่งกันเลย
หน้าบัดเดียววันนี้ที่น่าใจกว้างแก้วหลอกไม่เลยเบาเหนียวซึนไป คนเลยเบาเหนียวซึนไป ถึงงานแสนแก้วยอดเตรียมใจในลานเมลูกเต่าบอกเล่าเสียงตึงสันยอดสูคำลุยติดด้วยกันจะจะเข้ามาเจ้ายังจอดมาลอดนำย่างนี่เสแล้วดูมนสุขซึน
แต่พี่หลวนแต่ผู้นายชะโมนี่นี่นี่โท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 
ตอกอก เซยเซยอ่ะขอย้ำด้วยกาวีนั่นนี่กำกันเด้อ
เดี๋ยวมาจ้องไปมาเที่ยวผู้นายชะโมนี่
กาวีกันนี่
ได้
ผมถ่ายต่อยเนาะเอา
เออ เออ
ยิบกำยิบกำ
ใจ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 อันนี้ไปมาเที่ยวโมนี่
ได้กาวีไปทางนู้นนี่
เออ นั่นผีช้างมันเหมือนกันหมดอ่ะ เออ ตาจับผีลงลูก ฮัลโหล นะ
เอ้
พระเจ้าพระ saikhamlway กัน
ย
นาบัดเดียววันนี้ติดในปอ
อันนี้มันยังแต่กันเนี่ย
saikhamlway ปอนปืนก่อสั่งเสลุยเมฆงามและปัดผากเมลักเกี่ยวล็อกไม่ชื่ออีนางโบ
เอา
จะบ่จูเอามาและแต่ตามลอดเต่าจิตมาลอดเต่าเจ็ดเยา
เอามาเลยเออ
โจกันได้แอนพรกาแอนลำบงจิตใจสูงก็อยู่เฟียงอยู่เฟเต็มเผา
ตอกอก เซย
ปอแสน แก้วปอแสนแก้วอ่ะ
อ่าแคบแคบกันนี่เป็นป้อยเป็นลามมากันหรอกันได้ไหม
โอ้เช็คให้
อ่ะอูเราอูเรา
อันนั้นหมุนเนี่ยนะหมุนเนี่ย
ตาเลยอูเราไม่ใช่เลย
มาเลยเรามาเลยเป็นรู้เรา
มันไม่ช่างไอ้ตัวตัวที่
ฮัลโหลคนฟังกับเขาเขาเริ่มเป็นแถวกันหรอง่ายๆเลย
เจ็บคอบอกไม่เราเนี่ย
ฮัลโหล
เนี่ยมาได้เนี่ยเราอ่ะ
คนก็มีเนี่ย ได้คนมันจอนเบีย
อ่า
จอนเบีย
ถามมึงเลยเนี่ยเอ๊ะ
หน้าบัดเดียววันนี้ติดแสนจังเกี่ยวล็อกไม่ก็แสนเต้าเหมือนกันจิตตีน้ำเอาตุนแน่ตัวนี้ปุ่นลุกใจบ้านไม่
อ่ามันจอย เรา เอ๊ะ
ตามไต่เข่าลอดแล้วลุงมนสุขซึน
น่ะ
สมาเยี่ยมหัวใจแลตึงอังเก่าสัตว์หาโอ
จอเรานี่แข้ง เรานี่แข้ง
ตอกอก เซ ยเซย
อัน ที่หนึ่งกันนะอันที่สองอันที่สามอันที่
โยกกับเลี้ยวสองสามสี่สามอ่ะ
ใจ ใจใจมาไหลเวียนมาไหลเวียนมาไหลเวียนโย่ไอ้คืนเสียงตอมดิ
เขาหลายหลาย
ขับก็ขับว่าเราก็ดีเยอะกว่านี้เด้อ
อ่ามันหลาย เสียงปตอมดิอ่ะ
เป็นหนานอุ่นเมืองพุงกันเมื่อไง
อ่า
โยกันเสียงพอดีอ่ะเสียงพอดีอ่ะโยกัน
ใจใจใจเสียงปตอมดิอ่ะ
เสียงพอจอมดีอ่ะ
อ่า ไอ้ต้องเจ้าฝีรู้เจ้าฝีน้ำกายย่อยฟอหลายเต็มดีปล่อยมาหรอ อีกมาล้อน้ำจอนี่ดูนี่ก็ใจซื้อทางหรอ
หน้าบัดเดียววันนี้จึงจักไปบอกเสียงถึงซ้ำ
ฮัลโหลปอจังปีเขากันเป็นปุดปุดจานหลงกันเหรอเว้ย
ถึงอันนายเจ็ดเกี่ยวหลอกไม่มอน
จานก็แล้วนี่
แคมเตะแคมเตะ
ยอด ได้อยู่ไว้ที่หัน
ชื่อเหมือนกันเนี่ย
ที่อันป่าสักเกี่ยวงามจัง
อ่าหลวงปู่น่าเช่าปู่อ่ะ
อ๋อ
ก็ตึง
เจออ๋อ
เฮ้ย
โอเลินเชิญปางเอาตัว
อ๋อ
อ๋อ
เนี้ยตัวนี้เข่าเตียวมาได้แถวรอด
อันนี้ปู่ปู่น่าจังปู่น่าจังน่าจัง
จิตติมาจับจอดยังเศร้านี่จังหวะนายเจ็ดเกี่ยวล็อกไม่และเบ้าสู่ซาเซินบัจใจกา
เออเออปู่น่าจังวะ
วัน
ใครเนี่ยมันสัวมันสัวก็ไปก็รอชื่อ
ไหลมาเยี่ยมจิตใจและตึงหมู่จุ่มพี่น้อง
อ่า อ่าอ่า
มาอยู่ความที่นี่
เออนะถึง
ที่ละใจ
ใจ
แล้ว
เจ็ดเกี่ยวล็อกไม่กันว่าที่ไหลปิดไว้ขึ้นมือ
เออพอได้เปลี่ยนว่ะ
เพื่อปินกันและที่เต่าขึ้นมือและปัดปอกจึงว่าตัวอยู่หือมีตัวกับใจตัวไปหือมีใจและตึงลาบ
ใครบอกที่ไหนอ่ะ ยังกินเหล้าก็เราก็ขับอย่างเราก็ว่าดี
หือพับเปไปหลุยมันนาสาธุ
ตอกอกเซยเซย
ใครตุ้ยเราช่วย
ยังกระทับบอกกันเอากันเอามาหือติ๊กติ๊กเนี่ย
นะ
ล่างหัวเห็ดมันน่ะล่างหัวเห็ดมันน่ะ
ล่างหัวนั่นละ เนี่ยอันนั้นอันนั้น
ไอ้ตัวนี้คนเอาแถงคนมันเลี้ยง
เสือ งูเขาบริกินอ่ะอ่าเอาเอา
มอในมอยเนอะเป็นน้องต่างหลายเนอะ จ้างให้ซื้อในเป็นวัฒนธรรมการขับห้องของเจ้าไตเรือเฮา เป็นนั้นหนุนเมืองพงเอามาขับมาเนี่ยที่บ้านนำยาง
เอ้ ยเดี๋ยวเสียนี่จอเดี๋ยวเสียนี่ไม่ใช่ทางนี้
หน้าบัดเดียววันนี้ก็เลยเอาตุนตัวแลไปเกิดในเวียงแก้วสมบัติเจ้ามีแล้วมุนบางปินดีถึงอัน
สายตั้งเมืองตินลังศาสตร์เมืองพะยากไปก่อนเนี่ย
saikhamlway และกับด้วยเมเปียงและกุนหัก ลักอินปล่อยกันไว้อย่าไผฐานี้ภาคเสกัน
ให้มาแฟร์ละ
ตอกอกเซ
ไฟ
ย
ตายบ่เลยไฟแฟร์แน่
พอแสนจังในเสียงแล้วลอยงว่าจื้อหมอกสิกำเดียวอ่ะไม่นาน
ใจใจใจ ใจ
<laughs>
หน้าบัดเดียววันนี้ถึงอันแสนจังยอดเต็มควัน
เอออายกะ
ถึงอันเมเปียงแก้วเต็มแดมและนอนกอดชื่อว่าแจนตีบแก้วล็อกไม่มอนยอดปัดปู
เฮลโล
ผู้มีหักแปงกันบ่ยังบ่ปันป่วยกาพาผ่าน
เออ ปวดได้ ปวดได้นี่
ได้สุขอยู่ห้องกันนั้นหมุนมังปินดี
ปวดได้ลูกค้าเป็นชีวิตเช้าวันนี้โอ้โอ้ปวดได้นี่
สิบแสนปีอะไรในอยู่ดีเตียงเต่าพุงมาเข่าเม็ดน้ำมุนมังจด
ไงอ่ะ อ้าวปวดได้ก็เราไปอยู่ในบ้านผีไหล เฮ้ย อาลู
เอาเนี่ย
เจอ
พอแล้ววะพอได้เลยปะ
เมื่อในใจก็มาเพ้อปินก้อนและมาตันปันป้อนและตึงลา
อันนี้มันมันกินเถอะชงฉ่ำก็กินเหลือเกิน
ค่อยค่อยค่อย
เออภาษา
ตอกอกเซ
ภาษาคำรวยเอาตัวละ
ยเซยกะกะ
ใจมันแก่นี่นี่ คนเฒ่าแล้ว มาผมนอน
โอ้ปันเขาเหล่ามาปันเหรอจะขายอยู่มั้ย
ใจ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 เอ
มาดูหาย
ครับครับครับค่อยทานเราก็ได้
อ คนเฒ่าลำยางอ่ะ
แจ๊ค
นี่ แล้วป